ไผก็ดิ้นรนพอไผนะครับในการ ซอยอยู่หาเงินนะครับอันนี้คือตลาดนะครับหรือว่าคิวรถนี่ถ้าเราสิไปเมืองบริคันนะครับเราต้องขึ้นรถอยู่นี่นะครับในการออกรถอยู่นี่เด้อ้ายที่เราขี่มาบ้าน นี่ บรรยากาศเลยโอ้คนเต็มแล้วก็ไปเนาะก็ถือว่า ค่าใช้จ่ายก็ประมาณผู้ละ160 บาทนะครับนี่คือตลาดนะครับตลาดเดียวเท่านั้นอยู่ในเมือง ชุมชนของบ้านผักเบือกนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับ เขาเดินทางต่อนะครับออกจากบ้านพักมาหาบ้านน้องติน่าก็ประมาณ2 กิโลนะครับอยู่ทางนี้ครับอย่างที่บอกครับเพิ่นก็เป็นศาสนาพุทธนะครับปะปนกันกับนับถือผีนะครับมีทั้งพุทธทั้งผีปะปนกันไปแล้วเพิ่นก็ถือทั้งสองอย่างก็มีนะครับสำหรับบางคนเนาะเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าชุมชนแห่งนี้ก็มีวัดนะครับมีวัดคือกัน
งานมงเป็นแบบนี้
จุดสังเกตได้ง่ายๆนะครับ พี่น้องอยากรู้ว่าหมู่บ้านใดเป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งหรือชนเผ่ากะมุนะครับมีข้อแตกต่างกันก็คือ การปลูกบ้านสร้างเรือนนะครับของพี่น้องทางชนเผ่าม้งเพิ่นก็จะอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับอยู่กับติดดินเลยนี่คือจุดสังเกตเลยครับถ้าหากบ้านใดที่เป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากะมุนะครับเพิ่นก็จะมีการยกทรงสูงขึ้นอีกนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ อันนี้คือเป็นชุมชนของชนเผ่าม้งครับ
เบิดบ้านเลย
นี่เห็นบ่ เขาเจ้าสิเฮ็ดเรือนที่คล้ายๆกัน เรือนหนึ่งอยู่บ่แม่นน้อยนะครับนี่ ข้างในนี่เขาเจ้าบ่ได้ปูพื้นเลยเขาเจ้าสิอยู่กับดินเลยครับ นี่คือวิถีชีวิตในการปลูกบ้านสร้างเรือนของเพิ่นนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต่างคนต่างหาเนาะไปปลูกมันเนาะ โอ้
ก็ได้หลาย กำลังงามเนาะมื้อนี้เนาะเป็นช่วงซ้ำนะ
สำหรับอันนี้นะครับก็ กำลังออกจากชุมชนของชนเผ่าม้งนะครับเพื่อที่จะเดินทางไป บ้านของน้องติน่านั่นก็คือชนเผ่ากะมุนั่นเองนะครับ พี่น้องลองจำเบิ่งเฮือนไว้นะครับที่ผมถ่ายมาตั้งแต่เบื้องต้น เบิ่งสิเปรียบเทียบความข้อแตกต่างเพราะว่าชุมชนที่น้องติน่าอยู่นี่เป็นชุมชนของชนเผ่ากะมุนะครับ ซึ่งคนละหมู่บ้านแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ติดกันนะครับ แต่เป็นคนละชนเผ่า ชื่อบ้านผักเผือกคือกัน
สบายดีสาวน้อย
โรงเรียนเนาะนี่โรงเรียนเพิ่น นี่เลยครับ พี่น้องเห็นข้อแตกต่างไปครับในการปลูกบ้านสร้างเรือนครับ นี่เพิ่นสิยกทรงสูงแล้วเด้บัดนี้ เทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าความทันสมัยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีการเฮ็ดเรือนใหม่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเรือนก็เริ่มงามขึ้นมาเรื่อยแล้ว เพราะว่าวิถีชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีเงินมีคำก็ต้องมาเฮ็ดมาสร้างนะครับ พี่น้องครับเรือนซานเพิ่น ยกมือ
โอ้
เออเก่งแท้ว่ะ
โอ
อันนี้พี่น้องทางชนเผ่าม้ง
้
ไปไส ปลูกมันหวะ เออ อ้ายคือจำได้ ตอนนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านน้องติน่าแล้วนะครับในช่วงเช้าสบายด
ตัดไว้แล้ว <laughs> สบายดีเห็ดอ้อ
ี อะไร แต่งถ่าแล้ว เอาะไก่เอาะคือต้มคืออ่อม
สิอ้อหรือสิ
เอาะเฮ็ดแนวใดเอาะ
กะอ้อมนั่นแหละ
อ่อมบ่อ่อมก็แซ่บติเนาะ
อืม
ติน่าว่าเฮ็ดแนวใดมันง่าย
ง่ายเบิด
เอออ่อมก็ได้อ่อมก็ได้มื้อนี้ครับน้องติน่าสิ พาอ่อมไก่นะครับบรรยากาศในมื้อเช้านะครับกินข้าวบ้านสาวลาวนะครับ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะเป็นจั่งใดหลังจากช่วงที่ กลับมาพังงาดในวงการกลับมาตั้งใจเฮ็ดคลิปเป็นใดการตอบรับเป็นใดเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่
ดี ดีถึงที่บ่ดีซ้ำตอนนั้นเริ่มเฮ็ดก็เริ่มดีแล้ว
ครับ
เริ่มมีคนติดตามขึ้นแหละ
ก็ถือว่าหายไปในวงการน่ะ2 ปีเด้เฮ็ดช่องมา2 ปี3 ปีเนี่ยเฮ็ดก็เฮ็ดซื่อๆบ่ถ่ายคลิปจักเทื่อ บัดนี้หวงก็กลับมาในรอบนี้ก็ถือว่าให้ตั้งใจเฮ็ด คือ
ตอนนั้นยังบ่รู้เด้
สิบ่เซาอีกแล้วติบัดนี้
บ่เซาแล้ว
ยามแล้ว <laughs> พี่น้องเฮาฮักแพง เอาต้มไก่ซะก่อนมื้อนี้ออกไก่ซะก่อน อุปกรณ์มีหยังแหน่
มีอันนี้หัวสิงไค
มือโอ้ใส่หัวเดียวนะ
หัวเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยบ้านอ้ายคนใส่หลายๆ
เออจึงไปเอาอีก
เออ ไอ้เอ็น่ะใส่เที่ยละ 3-4 หัวอย่างต่ำน่ะยามต้มไก่น่ะ
ไปไปเอาไปสิพาเขาไปเบิ่งสวนไป
ไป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  ห่วยพ่อ สูบได้เลยบ่เนี่ย
นี่หอมบัวกับอันนั้นหัวสังไข่มาบ่
ฮะ สูบได้เลยบ่เนี่ยพ่อบ่เป็นหยังมันบ่เนี่ย
ฮะ
ต้องใส่แล้วนี่ อันตะไคร้น่ะใส่หลายๆจังซี่ บ่ซั่นมันคาว มันบ่คาวบ่
อันนี้เลือดมัน
อ๋อเขาใส่แล้วบ่ขาว
แต่น้อยมันใกล้สิสุก
บ่
ใกล้สิสุกเราใส่น้ำ ตึมตอน
ฮะ ตีน่าว่าฮู้บ่ว่าตีน่าซื่อกับไผติซื่อคือพ่อติ ถามหยังตอบอันนั้น <laughs> ก็ตามความจริงเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องตีน่าแต่งกินนะครับ ข้าวเช้าในมื้อนี้ซะก่อนนะครับเดินทางจากที่พักอ้ายตื่นขึ้นมาป๊าดเปิดประตูหลังห้องนะตีน่า
อะไร
บรรยากาศโคตรสุดอ่ะหมอกอ่ะ
บ่เห็นตื่นบ่ทัน
บ่ ตื่นสวยติ
ก็บ่สวย7 โมง
เอ้า
เอาหม้อมาใส่
ตัวนี่ไปอีกแล้ววะ
หัว
ใส่
เอ้ยใหญ่
ตัวแมวเกินลูกแล้ว
เตาบ่เตาไฟเฮาอั่นหายไปแล้วเตาไฟในตำนานเฮาน่ะ
เรือดู เอาไว้ลูกมันใหญ่ขึ้นมาถึงนี้แล้วก็แปลงประตูเป้มันมักตำหัวแล้วก็
เอาเออ เออ เออมันมักตำหัวเนาะ
พาลงได้ฝนตก
อันนี้ก็ยังยึดตำอยู่ก็นี่
เอา
สิเอ็ดอันนั้น
ต้มไก่ซะก่อน
ตำหัวสอง
แกงวะ
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยที่ขาดบ่ได้ในการเฮ็ดกับข้าวของพี่น้องคนลาวครับ
เทื่อ
นั่นก็คือเกลือกับแป้งนัวครับ
ผงชูรส
ถือว่าเป็นคอนเทนต์หลักเลย องค์ประกอบหลักเลยในการเฮ็ดอยู่ครัวกินนะครับ ตามเครื่องก่อนแม่นบ่
ตำสิเอ็ดแกงแล้วซะเนาะ
เฮ็ด
สูตรน้ำมันร้อน
เออตามที่หน้าเลย
พอแล้วบ่เผ็ดบ่มักเผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ดแน่ก็ได้อีกจังหวะหนึ่งพอ
บ่ต้องมีหยังหลายเนาะ ส่ำนี้แหละ
กับตะไคร้วะ กับข่าวะ
แม่นอันนั้นเฮาคั่วใส่เอาก็ได้เฮาซอยใส่ก็ได้ บ่ตำ เฮาบ่ได้เฮ็ดหก
ส่ำนี้แม่นบ่ส่วนประกอบมันน่ะ ตำแบบง่ายๆคะน้อพริกแกงพริกไทยคือบ่ได้ใส่คืออยู่ไทยติ ง่ายๆมีเกลือกับแป้งนัวบักพริกแล้วก็กระเทียมส่ำนี้
สบาย
แต่ว่าเกลือนี่หนักแท้
โอ้ยเฮายังสิใส่น้ำเด้
เออ
ให้เผื่อใส่น้ำเลย
เอา หลังจากที่ น้องตีน่านะครับทำการ แกง ซิมด้วยหอมแท้ สิมาใส่อันหัวสิงไคหัวเดียวจะได้ตีน่า
ไอเอบ่ซิม สอง
บ่พูดถึงว่าที่แรกสิใส่หัวเดียวน้อยๆนั่นบ่แม่น
เออ ใส่ก็ได้มันบ่คาว เอาเฮาใส่ส้มใส่ส้มใส่ผักเคียมมันก็บ่คาว
บ่
ນົວຢູ່.
ຫຶ?
เอลองซิมไหม ເອົາ เว้าความจริงเด้อ บ่ต้องเว้าว่า เอ๊ะ แซ่บ แล้วมันบ่แซ่บ
ຫຶ? ซิมหวา
อ้ายเอต้องซิม
<laughs> เอา ซิม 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 โอ้ ซิมเบิ่ง
ເວົ້າຕົງໆເດີ້ ຢ່າຕົວະ FC เด้อ ว่าเป็นจั่งใด
โอ้ นัวแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ อร่อยมาก
ນົວຄືໃສ່ຊາບໍ່?
คักคักคัก
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊາ ບໍ່ມີຊາ.
ເອົາ ດຽວเฮาจั่งไปแต่งกินนะครับ ให้น้องติน่าแต่งเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งไปกินข้าวกินน้ำพร้อมกันในพาข้าวนะครับ คลิปนี้อ้ายโอเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งภูเขาพร้อม วิถีชีวิตคนพร้อม แล้วก็มากินข้าวบ้านน้องติน่าพร้อมเนาะ คอนเทนต์นี้ครับ เป็นการมากินข้าวเช้าเฮือนของสาวลาวครับ ไป มาแล้วครับ มาแล้ว อีพ่อ อันนี้ครับ มากับอ้ายฮักนะครับ อ้ายพนมพรนะครับ ฮักแพงกันมา โอ้ โดนเติบพี่น้อง ไปท่องยุทธภพนำกันเนาะ เพิ่นกะฮู้ว่าน้องชายมานี่ก็มากินข้าวนำกันเนาะ
โดย โดย โดย
ดีใจหลายๆ เด้ออ้ายที่ได้มาเจอกันเนาะ
โดย โดย
อ่ะ กินข้าว กินข้าว
ແຕ່ວ່າຮູ້ກັນຢູ່ແຕ່ປາກຊັນພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ພຸ້ນສີປາກກະດິງ ແຕ່ວ່າອ້າຍກະປະຈຳຢູ່ ອັນນ່າ ປ່າໄມ້ແຂວງ
ບໍລິຄຳໄຊ.
ບໍລິຄຳໄຊ ແຕ່ວ່າຫາກເພິ່ນສົ່ງມາປະຈຳການຢູ່
บ้านผักเบือก
ນີ້ຜັກເບືອກ.
สบายใจได้มาหาอ้ายหาชาย ดีใจหลาย
ໂດຍ ໂດຍ.
ติดต่อกันมา โอ้ เคยไปกินข้าวกินน้ำนำกันอยู่ปากกระดิ่ง
ໂດຍ ໂດຍ.
บัดนี้ก็ เอ้า มาเห็นหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ้ายก็มากินข้าวกับบ้านน้องติน่า
ໂດຍ ໂດຍ.
คันฮู้กันแต่หลายๆ ปีก็สิได้คักกว่านี้เนาะ
ແມ່ນກໍ
ต่อไปก็สิได้ฮักแพงเดียวกันตลอดไปเนาะอ้ายเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ.
อ่ะ กินข้าว กินข้าว
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ต้มไก่น้องติน่า คนงาม นี่ครับ บรรยากาศในการกินข้าวครับ อบอุ่น
อ้ายเอว่าย้านเค็ม
ฮะ?
ເຈົ້າວ່າຢ້ານເຄັມ.
พอดี นัวดีแล้วเนี่ย ส่ำเนี่ย คักเลยล่ะ เป็นจั่งใด เป็นลูกใภ้ฝั่งไทยได้บ่ อันน้องนางติน่า
ກໍໄດ້ ກໍຊິເປັນຫຍັງ ສົ່ງເສີມ.
<laughs> ฝีมือแซ่บอยู่ติ
ແຊບ.
<laughs> เอ้า
ເຮັດຢູ່ວ່າ ປີ້ງປາບອກປາໝຶກເປັນຫຍັງ ເຮັດຢູ່.
<laughs>
ວ່າອັນເຮືອນອັນບ່າວเอว่าบ่มีถ่าน บ่ถ่าน คือว่าน้อย
อ้ายมันเบิ่งเบิดแน่ เอ้า กินข้าวเนาะอ้ายเนาะ
เบิ่งก็ แต่ว่าแนวอันน่ะ ช่องอันยูทูบมันน้องชายฮักเด้ ก็เลยเบิ่งอันนี้
เบิ่งคือตอนนางเอก พ้อมันเทื่อแรกวะ คือเคยเห็นมันอยู่ มาอยู่นี่โดนๆ นะ เคยเห็นบ่ติน่านะ
ໂອ້ ก็เห็นแหล้ว
เนาะ
ไปเห็น เห็น
เห็นตัวแท้ๆ ก็เห็นดูอยู่ติ
ເຫັນ ເຫັນ.
ມີຫຍັງ?
มีอันเน็ตตัวนี้
เอา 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 กินข้าวซะก่อนพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนในพาข้าว ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนบัดนี้